ญาตแล้วกันนะคะ
จ้า
โหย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 
โหยโหยโห ย
หิวโหหิวมาขนาดนี้
หิว เออ
ไม่ต้องหิวนะคะแต่ว่ามางานนี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ เออดีค่ะ
งานบวชโอ้
โอ้โห ตะเรนตันแตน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 แตนแตนแตนเออแค่นี้
อ๋อนะคะมางานบุญงานบวชใหญ่นะคะของนี่เลยพี่เอ๋เชิญยิ้มค่ะ
ค่ะ จ้ะ
คืออย่างนี้แกไม่ได้บวชนะแต่แกไปเป็นประธาน
ไปร่วมบุญ
ใช่นะคะแล้วผู้ชมฟังแบบนี้นะคะนี่เป็นงานบวชที่พี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ยเชิญบันเทิงไทยรัฐไปที่เดียวเลยนะคะ
โอ้โหเลิศ
ค่ะ
จริงๆก็เชิญพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะแต่ติดภารกิจต้องจัดรายการก็เลยให้น้องรถเบนซ์ไปแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นงานยักษ์งานใหญ่ศิลปินดาราโอ้โหตลกมาคับคั่งแน่นวัดกันเลยทีเดียวละค่ะ
ค่ะเออ
ค่ะ
ดูจากภาพนะคะคือเขาเรียกว่าขบวนแห่ก็ยิ่งใหญ่นะคะอาหารคาวหวานโอ้โหทุกคนกินอิ่มหนำสำราญจริงๆค่ะ
ค่ะ แหมจัดเต็ม
งานครั้งนี้นะคะพี่เอ๋ของเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการบวชนาคทั้งห้ารูปนะคะซึ่งพี่พี่เอ๋ก็ทำเป็นประจำทุกปีนะคะก็คือว่าใครที่อยากบวชแล้วคือไม่มีปัจจัยนะคะก็เนี่ยแหละค่ะพี่เอ๋ก็จะเป็นประธานให้นะคะ
ค่ะ โอ้บุญใหญ่นะเนี่ย
ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้จัดงานบุญใหญ่นะคะอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
มีพี่น้องเพื่อนศิลปินตลกมาร่วมงานกันคับคั่งแน่นวัดกันเลยล่ะค่ะพี่เอ๋ก็เปิดใจไม่เดี่ยวกับน้องรถเบนซ์เลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ถึงการจัดงานบุญครั้งนี้นะคะว่าเอาจริงมีคนเข้าใจผิดเหมือนกันนะ
อืม
ค่ะ
ว่าเป็นการเปิดรับบริจาคซึ่งพี่เอ๋ยืนยันตรงนี้เลยนะคะว่าไม่เคยคิดเปิดรับบริจาคอะไรทั้งสิ้น
อ้าว อืม
ที่ทำทั้งหมดเนี่ยควักเงินตัวเองเลยบวชนาคห้ารูปเนี่ยก็เงินตัวเองทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
สา
คะฟังเสียงพี่เอ๋กันหน่อยค่ะ
ธุ
ก็คือผมเนี่ยได้ตั้งใจที่จะทำบุญอย่างเงี้ยทุกปีในการบวชนาคให้กับคนที่อยากจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่แต่ไร้ทุนทรัพย์อันนี้บอกเลยว่าผมประกาศชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่มประกาศเลยว่าผมไม่รับซองช่วยใดๆจากใครทั้งสิ้นขอทำด้วยเงินตัวเองแต่ว่าใช่ว่าผมจะทำได้ตลอดนะผมก็ต้องดูงบตัวเองด้วยพร้อมเมื่อไหร่ผมถึงประกาศรับซึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งผมสามารถทำให้ได้และมันเป็นบุญใหญ่ผมรู้ว่าเงินผมได้ทำอะไรแล้วผมรู้สึกมีความสุขที่ผมได้ทำ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะใครดูอยู่ตอนนี้ก็เหมือนได้ร่วมบุญเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ใช่ บุญใหญ่นะ
โอ้บวชนาค
งานแบบนี้มันเหมือนเปิดดวงเปิดบุญถ้าใครได้ไปร่วมได้ไปทานอาหารได้ไปพูดคุยได้ทำบุญกันมันทำให้เสริมดวงเราเหมือนกันนะ
ใช่ อืม ค่ะ ใช
จริงค่ะ
่
เอออ่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวดวงข่าวบุญมาตั้งแต่ต้นรายการเลยต้องบอกว่าของแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะหลายคนเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่หลายคนไม่เชื่อ
เออ
มาดูทางด้านนักแสดง